สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับผมนะครับ ช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมา ขอ ทำการ DIY นะครับ พอดีมี เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ผมลอง ทำการถอด มอเตอร์นะครับ พัดลม DC นะครับ พัดลมแบต 12 โวลต์นะครับ ให้ได้รับชมนะครับผม ก็ด้วยความบังเอิญนะครับ ที่ตัวผมเองนะครับ มีมอเตอร์อยู่ 2 ตัวนะครับ เป็นมอเตอร์พัดลมนะครับที่ ติดมากับ ตัวพัดลม DC นะครับ ที่ทำการสั่งซื้อมานะครับผม ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แล้ว ตัวผมนะครับได้ใช้นะครับ จนตัวมอเตอร์นะครับเขา เสียนะครับ เนื่องจาก แปรงถ่านด้านในนะครับ เขาหมดนะครับผม มอเตอร์DC 12 โวลต์นะครับ พัดลมนะครับ ที่ติดมากับ พัดลม 12 โวลต์นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบแปรงถ่านนะครับผม เขาจะมีแปรงถ่านด้านในนะครับผม สำหรับ ขับมอเตอร์นะครับให้หมุน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราถอดตัวพัดลมออกมานะครับ นี่ครับเขาก็จะมีหัวสวมต่อนะครับ เป็นหัวเกลียวนะครับ เพื่อ เอาไว้ ล็อกใบพัดลมนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวสวมต่อนะครับ เช่นกันนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับ สวมกับแกนเหล็กนะครับผม ด้านท้ายนะครับ มีไว้สำหรับ เอาไว้ให้พัดลมนะครับเขาส่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาทำการแกะ ให้ได้รับชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้ากรณีพัดลมของเพื่อนๆนะครับ หมุนเอื่อยนะครับ หมุนช้านะครับ ทั้งที่เรายังใช้ได้นะครับ ในระยะเวลาที่ไม่นานมากนะครับ ตัว แรกเลยนะครับที่อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองทำดูก่อนนะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องมาทำการแกะมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อดูว่าแปลงถ่านหมดหรือยังนะครับ ก็ให้เราลอง นำโซแนกนะครับผม โซแนก มาฉีดพ่นนะครับ บริเวณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นคล้ายๆลูกปืนนะครับผม เพื่อให้แกนนะครับหมุนได้คล่องตัวนะครับ หมุนได้เร็วนะครับผม ก็ให้เราลองนำโซแนกนะครับ มาฉีดนะครับ เผื่อตรงนี้นะครับเขาจะฝืดนะครับผม เนื่องจากตัวจาระบีตัวคราบน้ำมันที่เขา เคยมีหล่อลื่นเอาไว้นะครับ มันแห้งนะครับผม ก็เอามาฉีดพ่นนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังตัวนี้นะครับผม และลองหมุนดูนะครับ หมุนโดยประกอบใบพัดนะครับ จะทำให้ มันหมุนคล่องกว่าใช้มือหมุนแบบนี้นะครับผม ดูว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับให้ลองไปเทสเปิด พัดลมดูนะครับ ว่าพัดลมของเพื่อนๆนะครับ แรงขึ้นไหมนะครับผมถ้าแรงขึ้นก็ยังไม่ต้องทำการแกะนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาทำคลิปแกะมอเตอร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดดูบ้างแล้วนะครับ เปิดตัวท้ายนะครับนี่นะครับ เปิดท้ายด้านนี้นะครับผม ดูแล้วนะครับว่า ตัวมอเตอร์ของผมเป็นอะไรนะครับผม ก็คือสรุปนะครับ ของผม2ตัวเลยนะครับผมก็คือตัวแปลงถ่านนะครับ หมดแล้วก็ขาแปลงถ่านนะครับ มันหมดแล้วขาแปลงถ่านมันบีบเข้าไปข้างในนะครับ เวลามอเตอร์หมุนนะครับ ก็ ทำให้ขาแปลงถ่านนะครับเขาหักไปข้างหนึ่งนะครับผม ก็เลย ไม่ได้ทำการซ่อมนะครับ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงถ่านใหม่นะครับผม ก็เลยจะนำมาแกะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีแกะนะครับผม อย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อรักษามอเตอร์นะครับ จะได้ซ่อมแซมได้นะครับผม ถ้าเป็นมอเตอร์ลักษณะเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับที่ติดมากับพัดลม ที่เราซื้อมานะครับ แกะมาลักษณะนี้นะครับ ให้เราเอา ตัวนี้ออกก่อนนะครับ คลิปล็อกตัวนี้นะครับออกนะครับ โดยใช้คีมนะครับหนีบ ตรงปากคลิปล็อกนี้นะครับ แล้วก็หนีบตรง อีกปากคีมนะครับหนีบตรงไอ้นี่นะครับแกนนะครับผม ก็จะใช้เป็นคีมตัวนี้แล้วกันนะครับผม นะครับตอนนี้แบบนี้นะครับ ให้เขาเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็บีบตัวคลิปล็อกถอดออกมานะครับลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราถอด ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวล็อกใบพัดนะครับผม ถอดออกนะครับ การถอดออกนะครับ มัน จะตอกออกไม่ได้นะครับผมมันแน่นนะครับ เนื่องจากเขาทำการอัดมานะครับ เข้ากับแกนเหล็กนะครับ วิธีถอดนะครับ ให้เรานำไปลนไฟนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือคีมนะครับ หนึ่งตัวกับคีมล็อกนะครับผม เอาไว้จับล็อกแล้วก็บิดให้แกนตัวนี้นะครับ หลุดออกมานะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำมา เผาไฟก่อนนะครับผม เผาไฟสักครู่นะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นานจัดนะครับ เพราะว่า ตัวอลูมิเนียมนะครับ มันจะอ่อนตัวง่ายนะครับผม ถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับแกนตัวนี้มันอาจจะคดได้นะครับ แกนอลูมิเนียมนะครับ เวลาเราเอาไปใส่นะครับ แล้วก็ใส่ใบพัดนะครับ เรา นำมาเปิดให้หมุน มันจะทำให้ใบพัดนะครับ มันหมุนแกว่งนะครับ ไม่ balance นะครับผม ก็สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้ตัวแกนมันร้อนนะครับ ให้มีเกิดการขยายตัวและหดตัวนะครับผมจะได้ถอดออกง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำออกมานะครับ เพื่อถอดแกนนะครับผม ต้องขอตัวจับตัวแกนตัวนี้นะครับ เพื่อไปถอดก่อนนะครับผม ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็นำคีมนะครับ มาจับด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็คีมล็อกนะครับ มาจับตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่แน่นนะครับ ผมก็อยากให้ใช้เป็นคีมล็อก2ตัวนะครับ ถ้ามีนะครับ เพื่อหาได้ ตัวนี้นะครับ จากนั้นจับนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับผม คือเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมทำการลนแล้วนะครับ แต่ว่าความร้อนนะครับเขายังไม่มากพอนะครับ จนทำให้ มันคลายตัวนะครับ ก็เอามาตั้งอีกรอบนึงนะครับผม คือเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวผมนะครับ ทำการลนไฟไว้นะครับ แต่ว่า ลืมนะครับผม ใช้เวลาไปประมาณ 4-5 นาทีนะครับด้วยไฟแรงนะครับผมทำให้ นี่นะครับ ตัว หัวนะครับมันละลายเลยนะครับผมเนี่ยตัวอลูมิเนียมนะครับ สังเกตนะครับ ซึ่งต่างจากตัวแรกนะครับที่ผมถอดนะครับก็คือผมยืนเฝ้าอยู่นะครับผม ดูว่าความร้อนของเขาเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เลยเอาออกมาถอดเมื่อถอดแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ได้ประมาณนี้นะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผม ที่สักครู่นะครับมี2ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สภาพดีอยู่นะครับผมยังคงใช้งานได้นะครับแต่ตัวนั้นนะครับน่าจะ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เวลา ลนไฟถอดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับยืนคุมแล้วกันนะครับผมว่า เขามีความร้อนมากพอแล้วนะครับ ไอตัวเนี้ยถ้าร้อนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม ที่อยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะดันตัวออกมานะครับ เล็กน้อยนะครับให้เราได้เห็นนะครับผมประมาณนี้นะครับ เท่านั้นก็ให้เราเอาขึ้นมาได้เลยนะครับ เอาออกมา ใช้ครีมนะครับบีบแล้วถอดออกนะครับผม ก็จะทำให้เราถอดแกนมอเตอร์ได้นะครับถ้าเราไม่ถอดตัวนี้ออกนะครับผม นี่นะครับเราก็จะถอดแกนมอเตอร์ออกไม่ได้นะครับแต่ว่าสำหรับมอเตอร์นะครับของเพื่อนๆถ้าไม่มีแกนตัวนี้ นะครับ ก็สามารถงัด ด้านท้ายเลยนะครับ แล้วก็ ดึงแกนมอเตอร์ออกได้เลยนะครับผม ก็นี่นะครับละลายหักไปเลยนะครับอลูมิเนียมนะครับมันละลายความร้อนง่ายนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับตัวผมเผลอตัวนะครับเรื่องของเรื่องตั้งกาน้ำร้อนไว้นะครับแล้วก็ จะไปชงกาแฟนะครับกลับมา ทำให้ละลายเลยนะครับผม เมื่อได้ลักษณะนี้นะครับก็ปล่อยให้เขาเย็นนะครับอย่าเอาไปชุบน้ำนะครับผมรอให้เขาเย็นเองก่อนนะครับผม นี่นะครับเพราะถ้าเรานำไปชุบน้ำนะครับมันอาจจะทำให้แกนเหล็กตัวเนี้ย แกนตัวนี้นะครับมันงอได้นะครับมันคดโก่งได้นะครับเวลา เราประกอบกลับนะครับมัน ก็จะไม่เกิดสมดุลนะครับในการ ใช้พัดลมนะครับ ก็จะทำให้ตัวทุ่นอะไรข้างในนะครับแล้วก็แปลงถ่านนะครับมันหมดเร็วอีกนะครับแล้วก็เสียหายได้ง่ายนะครับผม ก็ปล่อยให้เขาคลายตัวนะครับ คลายความร้อนออกเองนะครับผม ก็ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว ถอดให้เพื่อนแนะนำการถอดให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับผมเนื่องจากเขาไม่ร้อนนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับก็ให้เราทำการ ใช้ไขควงนะครับปากแบน นะครับ งัดนะครับเขี้ยวตัวนี้2ตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับที่เขาจะบีบ มีแผ่นตัวนี้นะครับ เอาไว้นะครับ ให้เรางัดง้างออกมานะครับผม เมื่อเรางัดได้ง้างแบบนี้แล้วนะครับ ลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราใช้ไขควงนะครับ ปากแบนนะครับ แข็งๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาจะงัดออกยากนิดนึง นะครับ ให้เราใช้ไขควงนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ค่อยๆงัดเบาๆนะครับ รอบๆนะครับ จะดูทุลักทุเลหน่อยนะครับผม ขออภัยครับ นี่นะครับผม ลักษณะนี้นะครับ แกะ ตัวนี้นะครับ ง้างออก แล้วก็ง้างตัวเล็กนี้นะครับ ตอกง้างตัวเล็กนี้นะครับผม ทุกๆมุมนะครับนี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ใช้ตัวนี้นะครับ ไขควง งัดเข้ากับข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นนะครับผม งัดขึ้นเบาๆนะครับ สี่มุม แบบนี้นะครับ ก็ต้องขอสมมุตินะครับ ช่วงที่มันยังแน่นๆอยู่นะครับ สี่มุมนะครับ เมื่อเรางัด ออกแล้วนะครับ ก็ทำการ ดึงออกได้เลยนะครับผม ก็จะแน่นหน่อยนะครับ เนื่องจากมีแรงดูดของแม่เหล็กอยู่นะครับผม ดึงออกนะครับผม ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราเอาไม่ออกนะครับ มันติดด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็หาอะไรตอกได้เลยครับ ตอกลงได้เลย แบบนี้นะครับ ตอกแรงๆนะครับ ตอกลงได้เลยครับ ตอกให้เขา แบบนี้นะครับผม เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก เท่านี้ก็ ทำการถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้พัดลมนะครับ มัน หมุนช้านะครับ หรือแกนมอเตอร์นี้นะครับ มันหมุนช้าลงนะครับ มีอยู่3ปัจจัยนะครับผม ถ้าแกนนี้ไม่สึกนะครับผมมีอยู่3ปัจจัย ก็คือ1ปัจจัยแรกนะครับ แปลงถ่าน สังเกตนะครับเขาจะมีแปลงถ่านตรงนี้นะครับ แปลงถ่านตรงนี้หมดไปนะครับผมนี่นะครับ จริงๆจะมี2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งด้านนี้นะครับ เผอิญของผมนะครับเขาหักไปแล้วนะครับผม นี่นะครับสังเกตนะครับ ทองแดงนะแผ่นทองแดง ตรงนี้นะครับผม เขาจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ใช้จนหักนะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันนะครับกับตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือแปลงถ่านหมดนะครับผม ก็จะทำให้พัดลมนะครับ หรือมอเตอร์นะครับ หมุนช้าลงนะครับผม สาเหตุที่2นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นลูกปืนนะครับผม ด้านใน เนี่ยครับจะเป็นลูกปืนนะครับผม สังเกตดีๆนะครับ ก็คือตัวลูกปืนนี้นะครับ มันจะมีจาระบีอยู่จาระบีแห้งนะครับทำให้มันหมุนฝืดหมุนช้านะครับผม ทางหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ เบ้าด้านในนะครับ เบ้าด้านในตรงนี้ นะครับ วิธีแก้นะครับก็ให้เราเอาโซแนกนะครับ หรือ WD40 ก็ได้นะครับ มาฉีดอัดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ทำการหมุนจนฝ่า มันจะลื่นนะครับผมกลับมาลื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฉีดอัดเข้าไปอีกครั้งนะครับ แล้วทำการนำไปเทสลองไฟได้เลยครับผม สาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุสาเหตุสุดท้ายนะครับ สาเหตุที่3ก็คือ ข้างในนี้นะครับ จะมีแม่เหล็กให้เพื่อนดูนะครับ จะมีแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับสองฝั่ง ฝั่งละ1แผ่นนะครับผม แม่เหล็กตัวเนี้ย ถ้า มันหลุดมันหลวมนะครับผมก็คือตัวเนี้ยเขาจะมีกาวยึดไว้นะครับผมมันหลุดมันหลวม หรือมันคลอนนะครับ ก็จะทำให้ ทุ่นตัวเนี้ยหมุนอืดนะครับผม ทุ่นตัวนี้นะครับ มันหมุนอืด เมื่อหมุนอืดนะครับ มันก็ช้านะครับผม เป็นสาเหตุสุดท้ายนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็ให้ถ้ามันคลอนมันหลุดนะครับ ก็ให้เราทำการถอดออกมานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแม่เหล็กนะครับทำความสะอาดตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราเอากาวนะครับ กาวเคลือบแข็งนะครับ หรือกาวตาช้างก็ได้นะครับผม มาทานะครับ หลังแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ประกอบกับ นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ประกอบกลับไปใหม่นะครับ แล้วลองเทสใช้งานดูนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นวิธีแก้นะครับผม สำหรับมอเตอร์นะครับ DC 12 โวลต์นะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ ทำยังไงนะครับ ถ้า ตัวนี้นะครับเขาไม่สึกหรอนะครับ นี่นะครับ ตัวแผ่นเหล็กนี้นะครับเขาไม่สึกหรอนะครับ ก็ให้เรา หาซื้อแปรงถ่านมานะครับ แล้วก็มาฝนนะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ ลักษณะเดียวกับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ ง้าง ทำการง้างนะครับผม ง้างตรงนี้นะครับ ออกนะครับผมเราก็ทำการเปลี่ยน จะใส่กลับไปใหม่นะครับผม เท่านี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็จะได้ <coughs> ความแรงกลับมานะครับผม เพราะว่าแปลงถ่านใหม่นะครับผม จากที่ผมดูนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับเขาน่าจะ ประกอบมาแบบล็อกเลยนะครับผมนี่นะครับ ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงถ่าน หรือเปลี่ยนเขี้ยวแปลงถ่านได้ยากหน่อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองนำแปลงถ่านนะครับ ของตัวนี้นะครับ หนึ่งข้างนะครับ มาลองใส่ดูนะครับ แล้วจะลองเทสให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดนะครับ แปลงถ่านนะครับ ออกมาเพื่อจะทำการเปลี่ยนนะครับผม ใช้แปลงถ่านของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมซึ่งมีลักษณะแปลงถ่านคล้ายๆกันนะครับผม ก็ได้ทำการถอดออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะของเขานะครับผม มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มีการไหม้นะครับ สายขาดหมดแล้วนะครับผม ซึ่งผมถอดออกมานะครับ สังเกตได้ว่าแปลงถ่านเขายังคงพอมีใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเขี้ยวแปลงถ่านยังไม่หักนะครับผม แต่สำหรับของตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ เขี้ยวของแปลงถ่านเขาหักไปเลยนะครับผม เปรียบเทียบกันดูนะครับผม ขนาดก็อาจจะต่างกันนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เนื่องจากความยาวนะครับ มันเท่ากันนะครับผม นะครับ แล้วไอตัวคุมนะครับ คุมแผงแปลงถ่านตัวนี้นะครับ อยากจะมาถ่ายเพื่อนๆได้รับชมนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการถอดนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นหมุดน็อตนะครับผม แต่ว่าหัวหมุดนะครับ มันเรียบนะครับผม นี่นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ นะครับ เรียบลักษณะนี้นะครับ แล้วหมุดน็อตตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำการขันออกได้นะครับผม เราก็จะสามารถดึงแปลงถ่านตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับนี่ครับการแปลงถ่าน ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนใหม่ได้ ครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงถ่านใหม่นะครับผม แต่ตัวผมเองนะครับไม่แน่ใจนะครับว่า จะมีอะไรขายนะครับสำหรับมอเตอร์พวกนี้นะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าเรามี ตัวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราสั่งมอเตอร์พวกนี้ได้นะครับ ก็น่าจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับผมแต่ถ้าต้องการซ่อมแซมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แปลงถ่าน หรืออีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือถ้า ตัวนี้ของเพื่อนๆนะครับ ไม่ชำรุดไม่หักนะครับ เหมือนของผมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ให้ถอดออกมานะครับ แล้วก็ ใช้แปรงถ่านนะครับของ สว่านไฟฟ้านะครับ หรือมอเตอร์ตัวอื่นๆก็ได้นะครับนำมาฝน ให้ได้ลักษณะ ที่จะใส่กลับ ไปแบบนี้ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวแปรงถ่านด้านในนะครับ มืออาจจะดำสักหน่อยนะครับต้องขออภัย นี่นะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับผมก้านตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผม ลองดัดแปลงกันดูนะครับ นี่นะครับการประกอบนะครับผมก็นำ ตัวเขี้ยวนะครับที่เราจะต่อสายไฟนะครับทิ่มกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ประกอบกดเข้าไป แบบนี้นะครับผมจากนั้นเดี๋ยวจะนำหมุดตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ก็เกิดความผิดพลาดนะครับด้วยความผิดพลาดนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับตอนขณะที่ผมวัด ตัวนี้นะครับผมว่ามันเท่ากันนะครับแต่จริงๆแล้วพอประกอบแล้วนะครับ สังเกตนะครับมันสั้นกว่านะครับผม ปรับแกนให้ตรงนะครับ นี่นะครับมันสั้นกว่านะครับของตัวเล็กนะครับผม ของตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาสั้นกว่า ผมก็เลย ไปหาของตัวใหญ่ตัวนี้นะครับที่ผมถอดออกไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนแทนแต่ว่าตัวนี้ สังเกตนะครับแปรงถ่าน แทบไม่เหลือแล้วนะครับก็คงจะต้อง แกะเอาแปรงถ่านของตัวนี้นะครับมาใส่แทนนะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ขออภัยอีกครั้งนะครับที่ไม่สามารถทำไปด้วยถ่ายทำไปด้วยให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดให้เป็นขั้นตอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องจริงๆนะครับผม วิธีแกะตัวนี้นะครับสังเกตนะครับเขาจะเป็นแผ่นเรียบๆนะครับนี่นะครับ ที่แกะนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คีมนะครับคีบ บริเวณนี้นะครับแล้วหมุนออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาคือน็อตนะครับผม น็อตที่ใช้ยึดนะครับ เมื่อเราหมุนออกแล้วนะครับเราก็สามารถดัน ตัวนี้นะครับขึ้นได้เลยนะครับผม เอาจริงๆนะครับ ใช้คีมนะครับเพื่อบิดหมุนนะครับ มันบิดไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับมันบาง นะครับตัวน็อตนะครับมันบาง ผมก็เลย ใช้ มีดนะครับ บางๆนะครับ งัดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จ่อตรงนี้นะครับแล้วก็จับให้มั่นนะครับแล้วก็งัดขึ้น มาด้านบนนะครับให้เขา หลุดเกลียวออกมานะครับนี่นะครับจากนั้น ค่อยใช้คีมนะครับหมุน นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ประกอบกลับเรียบร้อยนะครับใส่แปรงถ่านกลับนะครับนี่นะครับ สังเกตนะครับจะมีทั้งสองฝั่งนะครับแปรงถ่านนะครับผมก็ ทดลองนะครับเอาของ แต่ละตัวนะครับมา ใส่นะครับผม ฝั่งนี้นะครับอาจจะดูแปลกๆหน่อย นี่นะครับ ก็คือแปรงถ่านที่หมดแล้วนะครับของแต่ละตัวนะครับก็เอามาติดกาวตาช้างเอานะครับผม นี่นะครับ ส่วนการประกอบนะครับ ประกอบหมุดเสร็จนะครับ ก็เอากาตาช้างมาติดนะครับผมเพื่อป้องกันการเคลื่อนนะครับผม เท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองประกอบนะครับ แล้วก็เทสการใช้งานดูนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับ ประกอบแล้วก็ทำการตอกนะครับ อัดเข้าไปให้จมนะครับผม ให้อยู่ในลักษณะเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ การหมุนดูนะครับ ไม่ฝืดไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวจะนำไป ทดลองไฟดูนะครับผม กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่า มอเตอร์ที่ทำการ ซ่อมแซมนี้นะครับผม จะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็นำสายไฟนะครับมาต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวจะ จี้กับแบตนะครับผม แบต 12 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออภัยนะครับ พอดี ผมเองถ่ายทำไปด้วยนะครับหนึ่งมือ แล้วก็เทสด้วยนะครับ ลำบากนะครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้อง นี่นะครับผม ผลการเทสนะครับ ก็ถือว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ ปกตินะครับ อาจจะต้องมีการ พ่นโซแนกนะครับ เข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อทำการหล่อลื่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงผมประกอบนะครับ กับพัดลมลองดูให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะใช้ body ตัวนี้นะครับผมเป็น body ของเขานั่นแหละครับ แต่ว่าเอามาเปลี่ยนเป็น ตัวตั้งตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะลองประกอบนะครับ แล้วก็ใส่ใบพัดนะครับ เพื่อลอง test ดูนะครับผมแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ประกอบเต็มตัว นี่นะครับ ตอนนี้ก็ขอประกอบคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะลอง test ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่า ใช้งาน ได้หรือเปล่านะครับผม เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อสายนะครับ บวกลบนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมลมที่ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ จุดไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ หรืออยากให้ผมทดลองอะไรนะครับ ถ้าผมทำได้นะครับ ผมจะลองนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ